อืม สวัสดีจ้ามาพอกันคือเก่ากับช่องน้องนวลมาพี่น้องมื้อนี้ได้ตำเหลาแซลมอนจ้ะพี่น้องได้เมนูจวดคือเก่ามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน แซลมอนชิ้นโตๆ <laughs> มาพี่น้อง ใส่ช่อม แซ่บๆนำกัน อืม คือว่าถนัดว่ะ อืม ขออนุญาตใส่มือพี่น้องบ่ถนัด อืม ปึ๊บ อืม อืม ถูกต้องแล้วแบบ อือหือ หมกพริกอันนี้ อืม กรอบดีพี่น้อง แล้วมาเผ็ด เผ็ดมาก อืม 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 มีอันนี้มาลองเบิ่ง <laughs> รสชาติเป็นแนวใดนี่ กิมจิ อืม ผักกาดดองเกาหลี <laughs> อืม แล้วแต่ผู้มักบัดนี้ สำหรับข้อยก็ บ่ค่อยเท่าใด <laughs> อืม ไม่ได้ ในคำหนึ่ง อันนี้สีใครแน่ นี่ไง วาซาบิแล้วก็น้ำปลาร้า อืม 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 ฮึบ อืม อืม สุดท้าย อืม อื้อหือ ขึ้นจมูก อืม สำหรับมื้อนี้ก็อยากบอกว่าแซ่บค่ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินหมูมาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว